รายการไอซายของเรานะครับ วันนี้เราหาของรอบๆตัวเรานะครับรอบๆครัวเรือนมาทำการทดลองสนุกๆให้น้องๆแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับผมมีผู้ช่วยตัวน้อยของผมก็คือน้องอะไรครับ
น้องแทนครับเด็กชายธนรัตน์สิริพิสุทธิ์
โอเคนะครับน้องแทนครับถ้าถามว่าน้องแทนจะสามารถวางดินสอสีตรงนี้เนี่ยให้ตั้งตรงบนนี้โดยไม่ล้มเนี่ยน้องแทนคิดว่าจะทำได้ไหมครับ ทำได้ไหมครับไม่ได้เลยครับคราวนี้เนี่ยวันนี้นะครับพี่จะมาสอนวิธีทำอย่างง่ายๆเลยนะครับน้องๆครับเราเองทำฐานตรงนี้ไว้โดยใช้ดินน้ำมันนะครับแล้วก็เอาแผ่นโฟมที่เราเรียกว่า EVA นี่นะครับเราก็ใช้ตะปูเนี่ยตอกยึดไว้กับดินน้ำมันนี้นะครับคราวนี้เราก็เอาแผ่นโฟมนะประมาณสัก4 คูณ 4 นิ้วมาตัดเป็นวงกลมข้างบนนี้นะครับโดยเราทำรูไว้3รูเล็กๆอย่างนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยม เราเอาไม้เสียบลูกชิ้นนี้นะครับปักไว้ ด้านล่างอย่างนี้นะครับโดยที่เอาปลายแหลมนี้ชี้ขึ้นไปข้างบนเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาแผ่นโฟมนี้นะครับหรือ EVA บอร์ดที่เราตัดไว้เนี่ยนะครับมาวางอย่างนี้นะครับ คราวนี้ น้องแทนเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวเราจะวัดความสูงนี้ไว้ก่อนนะเราดินสอปักไว้อย่างนี้ นะครับ เราก็ให้มันมีความสูงคล้ายๆกับดินสอสีน้องแทนครับเราจะมีสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ
ไม่
แม่เหล็กใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเอาแม่เหล็ก3ชิ้นนี้นะครับมาวางไว้ด้านบนนี้แต่ว่าเวลาวางเนี่ยเราต้องมองก่อนนะครับว่าเราต้องให้มันแต่ละขั้วเนี่ยมันผลักกันนะเห็นไหมมันผลักกันใช่ไหมถ้าอย่างนี้มันจะดูดกันเห็นไหมครับไม่ได้เราต้องวางให้ทั้ง4อันมันผลักกันให้หมดเลย นะ พอผลักกันปุ๊บเราก็เอาแต่ละอันมาวางไว้ด้านบนอย่างนี้นะครับ3อันที่ผลักกันก็มาวางไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยน้องแทนดูนะถ้าเกิดว่าวางดินสออย่างนี้ถูกไหมครับ เราวางแล้วมันจะล้ม ใช่ไหมมันจะล้มมาด้านข้างถูกไหมคราวนี้เนี่ยวิธีการก็คือ ง่ายนิดเดียวก็เอาแม่เหล็กนี้นะครับมาเสียบ ไว้ตรงปลายด้านหนึ่งน้องแทนสังเกตดูนะครับถ้าเราวางอย่างนี้ เห็นไหมครับเห็นมัน เห็นไหมเราสามารถที่จะวางดินสอตั้งตรงได้แล้วโดยที่ไม่ล้มนะครับแล้วนอกจากนี้เรายังสามารถที่จะหมุนมันด้วยนะครับดินสอเนี่ยจะไม่ได้แตะขอบเลยนะครับน้องๆลองทำดูที่บ้านสิครับแล้วก็จะเห็นความมหัศจรรย์ของสนามแม่เหล็กนี้นะครับที่ทำให้ดินสอเนี่ยนะครับสามารถที่จะตั้งตรงได้ ดินสอตั้งอยู่ได้โดยไม่ล้มเป็นเพราะแรงระหว่างแม่เหล็กที่กระทำต่อกันและการวางให้ขั้วแม่เหล็กเดียวกันหันเข้าหากันทำให้เกิดแรงผลักระหว่างแม่เหล็กแต่ละอันและด้วยแรงกระทำที่เท่าๆกันจึงทำให้ดินสอที่วางตรงกลางไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งครับ แรงแม่เหล็กที่ส่งออกมาก็คือสนามแม่เหล็กนะครับและสนามแม่เหล็กที่ใหญ่ที่สุดก็คือสนามแม่เหล็กโลกที่เกิดจากขั้วแม่เหล็กโลกนั่นเองครับ